เจ้าของยอมขาดทุนเพื่อไปต่อเท่านั้นเอง จากราคาสองล้านห้าแสนบาท ตอนนี้ลดเหลือเพียง หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ ไม่ซื้อตอนนี้ไม่รู้จะซื้อตอนไหนแล้วนะคะ ทาวน์เฮาส์สามชั้น พร้อมเข้ามาอยู่ได้เลย พิกัดอยู่ที่ตำบลคลองสอง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วกับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ บ้านราคาถูกๆทั้งนั้นเลย ซึ่งช่องของเราไม่มีการบวกราคาหรือว่าเทิร์นราคา แม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้โอมายืนอยู่ในบ้านทาวน์เฮาส์หลังหนึ่งที่อยู่ใกล้ตลาดไทยใกล้แต่ตลาดใกล้ตลาดไทยใกล้ตลาดอัยยาลา ซึ่งตรงนี้เป็นชุมชนขนาดใหญ่ ซื้อไว้ไม่ผิดหวังเลย เพราะว่าเป็นแหล่งรวมธุรกิจเลยก็ว่าได้ บ้านหลังนี้สร้างอยู่ในหมู่บ้านคลองหลวงโฮมเพลสนั่นเองนะคะ พิกัดตรงนี้อยู่ที่ตำบลคลองสอง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะที่โอจะพาชมเดิมเลย เจ้าของนั้นขายอยู่ในราคาสองล้านห้าแสนบาท แต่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 ทุกคนค่ะตอนนี้เจ้าของต้องการขายด่วนมากๆ ขาดทุนก็ยอมค่ะ เอาไปเลยในราคา หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท บ้านหลังนี้สร้างอยู่บนเนื้อที่ตามโฉนดคุดแดงนะ ยี่สิบเอ็ด ตารางวานั่นเองนะคะ ราคานี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆแล้วใช่ไหมคะ เจ้าของก็ขาดทุนแล้วนะหนึ่งล้านเก้าแสนบาท แต่ว่าเจ้าของยังรวมค่าโอนภาษีต่างๆให้อีก ท่านใดสนใจรีบมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของกันเลยค่ะ ตรงนี้ถือว่าเป็นบ้านที่พร้อมอยู่มากๆ ต่อเติมทาสีปรับพัฒนาหิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ ข้างในตรงนี้เฉพาะชั้นล่างมีห้องโถงใหญ่ๆหนึ่งห้อง แล้วก็หนึ่งห้องครัว หนึ่งโรงจอดรถด้านหน้าที่สามารถจอดรถได้ค้าขายได้ เปิดร้านค้าได้ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร หรือว่าจะเป็นร้านของชำต่างๆก็ได้ เพราะว่าตรงนี้เป็นชุมชนมีเพื่อนบ้านเยอะมากๆ มีบ้านมีอ่าเขาเรียกอะไรนะ หอพักต่างๆหลายหลังเลยนะ ดังนั้นตรงนี้ซื้อไว้อยู่อาศัยเองก็ได้ ค้าขายก็ได้ สร้างกำไรให้กับตัวเองก็ได้นะคะ วันนี้ถ้าคุณมีเงินอยู่ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทนะคะ เราจะเปิดเป็นบ้านเช่าก็ได้ ในราคาเช่าตรงนี้เอาแบบถูกๆสัก เจ็ดพัน โอ้ว่าก็น่าจะได้ เพราะว่าทาวน์เฮาส์หลังนี้มีตั้งสามชั้น ชั้นล่าง หนึ่งห้องโถง หนึ่งจอดรถ หนึ่งห้องครัว แล้วก็หนึ่งพื้นที่ด้านหลัง ส่วนชั้นสองนะคะจะมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องหน้าบันไดนะคะและชั้นสามนะคะจะมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำเช่นกันนะคะแล้วก็จะมีระเบียงแบบเนี้ยเนี่ยที่โอยืนอยู่ตรงนี้อันนี้คือชั้นสองทุกคนระเบียงจะกว้างมากๆยังสามารถที่จะต่อเติมนะคะไม่ว่าจะเป็นห้องครัวห้องรับแขกหรือว่าจะเป็นห้องพระห้องแต่งตัวคือได้หมดเลยและชั้นสามก็มี terrace ระเบียงแต่ว่าเล็กกว่านี้ทุกคนโอ้ยอยากให้ได้จังเลยราคาที่เจ้าของขายเนี่ยเป็นราคาที่ถูกมากๆแล้วมันเป็นบ้านที่สร้างอยู่ในแหล่งชุมชนใกล้ตลาดซื้อไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะรีบๆมาจับมาจองเลยราคาดีมากๆเจ้าของลดราคาให้หนึ่งเลยด้วยโอเองนะคะช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่อยากจะให้ของขวัญกับลูกค้าทุกๆท่านอยากจะให้เขาเรียกอะไรนะ คืนกำไรให้กับลูกค้าโอที่เป็นลูกค้าเก่าที่มาซื้อแล้วก็แนะนำต่อๆกันมานะคะดังนั้นใครที่มีความพร้อมทุกคนรีบมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของกันเถอะบ้านหลังนี้คุ้มค่ามากๆเลยซื้อไว้ทำกำไรก็ได้ซื้อไว้ให้ลูกหลานอยู่ก็ได้เพราะว่าใกล้มหาลัยด้วยนะมหาลัยมกรุงเทพเนี่ยค่ะใกล้ๆกันเลยตรงนี้เป็นแหล่งแบบว่าธุรกิจรวมมากมายนะคะและภายในบ้านเจ้าของตกแต่งไว้ทั้งหมดสีสันไม่ต้องทำอะไรแล้วหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีจากราคาสองล้านห้าแสนบาทตอนนี้เหลือเพียงแค่ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทราคาแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะเพราะว่าเขาขายถูกมากๆทาวน์เฮาส์สามชั้นราคา หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทถ้าไม่อยากจะเชื่อใช่ไหมคะถ้าไม่เชื่อต้องรีบมาดูไปดูพาชมดีกว่าเลยนะ ทุกคนค่ะตอนนี้โอพร้อมจะพาชม บ้านหลังนี้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ ของเรานะคะอยู่ใกล้กับร้านค้านี่ค่ะ ร้านค้าร้านสะดวกซื้อจริงๆแล้วนะคะจากถนนที่เราจะเข้าตลาดไทยเนี่ยห่างกันแค่ประมาณสองร้อยเก้าสิบเมตรเองนะบ้านที่เราจะพาชมคืออยู่ตรงนี้ค่ะทาวน์เฮาส์สามชั้นข้างในมีทั้งหมดสี่ห้องนอนนะคะแล้วก็สามห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวหนึ่งที่จอดรถหนึ่งพื้นที่ว่างด้านหลังนะคะรวมถึง terrace ระเบียงทั้งสองชั้นนะคะนี่ อ่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะไปชมตรงนี้ใครที่ได้ไปถือว่าคุ้มค่ามากๆเจ้าของลดราคาจากสองล้านห้าแสนบาทเหลือเพียงแค่หนึ่งล้านเก้าแสนบาทเท่านั้นเองข้างในนะคะรีโนเวทตกแต่งทั้งหมดพร้อมเข้ามาอยู่ได้เลยนะตรงด้านหน้าคือจะเป็นประตูเปิดปิดได้นะคะเราสามารถจอดรถได้อย่างมีความปลอดภัยพื้นลงจอดรถปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยนะคะตรงนี้ระบบน้ำปั๊มน้ำแท้งน้ำทุกอย่างพร้อมใช้งานเก็บสีเก็บอะไรเรียบร้อยหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะตรงนี้เป็นพื้นที่จอดรถจริงๆแล้วนะคะถ้าเราไม่มีรถใหญ่เราก็สามารถที่จะทำเป็นร้านค้าร้านสะดวกซื้อร้านอาหารร้านส้มตำคือได้หมดเลยเพราะว่าตรงนี้หอพักใกล้เคียงเยอะมากๆแล้วก็ใกล้ตลาดเยอะมีคนงานเยอะนะคะซื้อไว้จะอยู่อาศัยเองก็ได้ซื้อไว้เพื่อนะคะปล่อยเช่ารายเดือนก็ได้นะคะแล้วแต่ว่าเราต้องการที่จะสร้างกำไร จากเงินที่เราลงทุนไหมหรือจะซื้อเพื่ออยู่อาศัยตรงนี้ก็ถือว่าเหมาะมากๆเลย บ้านหลังนี้นะคะ สร้างอยู่ในหมู่บ้านคลองหลวงโฮมเพลสค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ ห่างจากฟิวเจอร์พาร์คเพียงแค่ สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ห่างจากตลาดไทถ้าเราจะขับไปถึงตลาดเลยนะ ประมาณ แปด กิโลเมตรนะคะทุกคนค่ะ นี่เลย จากดรีมเวิลด์นะคะ สิบห้า กิโลเมตร จากอนุสาวรีย์ประมาณ สามสิบเก้า กิโลเมตร พิกัดที่นี่อยู่ที่ตำบลคลองสอง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีนะคะ นี่ค่ะ บ้านอยู่ในตำแหน่งที่ถือว่าทำเลดีมากๆเลยนะ ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนบาท ทุกคนนอกจากอยู่อาศัยเองแล้ว ยังทำการค้าได้ใกล้กับตลาดไทใกล้กับตลาดอัยยาลาเดินทางไปมาสะดวกสบายมากๆ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ห่างจากตรงนี้ประมาณ สาม กิโล โลตัสคลองหลวง สามจุดหก กิโลเมตรเองนะคะ แมคโคร สามจุดสี่ กิโลเมตร เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะไปชมภายในบ้าน ก่อนที่เราจะขึ้นบ้านนะคะ บ้านค่อนข้างจะสูงจากพื้นเนี่ยน่าจะประมาณเป็นเมตรเลย เพราะว่าเราจะมีบันไดขึ้นไปเป็นขั้นๆนะคะ แล้วค่อยเข้าไปภายในบ้านนี่เลยค่ะ ประตูเปิดปิดมีมุ้งลวดเหล็กดัดทุกอย่างเพียบพร้อมแล้วก็พร้อมเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ ที่นี่ไม่มีขโมยขโจรนะ จริงๆแล้วเจ้าของนะคะจำเป็นต้องใช้เงินเร่งรีบเร่งด่วนมากๆ ยอมขายขาดทุนเพื่อนะคะ ไปต่อเท่านั้นเอง ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนบาท ทุกคนสังเกตนะ ด้านหน้าก็มีการต่อเติมหลังคายื่นออกไปเรียบร้อย เพื่อจอดรถหรือว่าเราทำกิจกรรมตรงนี้ได้แบบว่ามีความร่มสบายนะคะนี่ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปชมภายในบ้านเนาะ ตรงนี้ภายในบ้านทั้งหมดนะคะ ชั้นล่างเนี่ยคือขาวสะอาด คือน่าอยู่มากๆ อบอุ่นมากๆเลย ไปชมกันเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนนะคะ ทุกคนตอนนี้อู๋เข้ามาอยู่ภายในบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้คือจะเป็นโถงชั้นล่างทางเข้าออกจากโรงจอดรถเนาะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นห้องโถงถือว่าขนาดใหญ่เลยนะ นี่ค่ะ บ้านโครงสร้างแข็งแรงมากๆ ระบบไฟระบบน้ำ ทุกอย่างพร้อมปั๊มน้ำพร้อมมีประตูเหล็กดัดมุ้งลวดนะคะ ตอนนี้คือโออยู่ชั้นล่างทุกคนเดี๋ยวจะพาชมก่อนนะว่ามีอะไรบ้าง อย่างชั้นล่างตรงนี้จะมีห้องโถงหนึ่งห้อง มีห้องครัวหนึ่งห้อง ห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง นี่เดี๋ยวไปห้องน้ำก่อน ส่วนตรงนี้คือเราจะขึ้นไปชั้นสองแล้วก็ชั้นสามนะคะ ทุกคนราคาแบบว่าลดจุกๆเลยนะ ต้อนรับปีใหม่จาก สองล้านห้าแสนบาท โอมีคลิปยืนยันทุกคนเข้าไปดูได้ ตอนนี้เจ้าของคิเก้เหลือ ราคา หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท นี่คือห้องน้ำชั้นล่างค่ะทุกคน หนึ่งห้อง นี่ เอาจริงๆก็คือพร้อมอยู่เลยนะ สภาพทุกอย่าง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยแหละ นี่ระบบน้ำระบบไฟทุกอย่างนะคะ ตรงนี้คือลักษณะเหมือนแบบเป็นห้องน้ำใต้บันไดนะคะนี่ มีกระจกมีที่วางของเดิน ระบบน้ำทุกอย่างนะคะประตูเข้าออก อันนี้เป็นบันไดทางขึ้นลงหน้าห้องน้ำค่ะแพลนให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่โถงนะคะตรงนี้คือจะเป็นระบบไฟทางบ้านควบคุมอยู่ตรงนี้ ต่อไปคือเราจะไปตรงนี้กันค่ะ นี่คือ ห้องครัวต่อเติมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ราคา หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทหรือหนึ่งล้านเก้าแสนบาท เจ้าของก็ยังรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้ ประตูเข้าออกนะคะตรงนี้ไปหลังบ้านเป็นพื้นที่ว่างเดี๋ยวพาไปดู เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจาน นี่เลยค่ะพื้นปูด้วยแกรนิโต้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเพดาน ส่วนพื้นที่ด้านนอกตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่ว่างๆโล่งๆไว้ แต่เราก็ยังสามารถที่จะต่อเติมห้องครัวเพิ่มหรือว่า จะเอาไว้ทำเป็น ครัวนอกครัวไทยก็ได้หรือว่าจะเป็นที่ตากผ้าซักผ้าตรงนี้คือได้หมดเลยไหม ปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้ดูก่อนเนาะ นี่คือหน้าต่างจากห้องโถงอันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างจากห้องครัวค่ะตรงนี้ก็จะเป็นสภาพบรรยากาศรอบๆเพื่อนบ้าน ทุกคนก็ต่อเติมแล้วมีหลังนี้ด้านหลังยังเว้นว่างไว้อยู่นะคะทุกคน ไปต่อค่ะชั้นสองนะคะนี่คือชั้นหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ราคาหนึ่งล้านเก้าแสนบาททุกคนซื้อไว้เหอะไม่ผิดหวังปล่อยเช่าก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะไปเราจะไปชั้นสองกันนะคะชั้นสองเราก็จะขึ้นบันไดตรงนี้ค่ะบันไดก็จะเป็นบันไดโครงสร้าง น่าจะเป็นไม้นะคะแล้วก็ลูกกรงก็เป็นไม้ โอ้ยยังไม่ได้เปิดไฟตรงนี้นะคะอาจจะดูมืดนิดนึง ไม่เป็นไรเนาะทุกคน ที่นี่ตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะคะใกล้กับตลาดไทยตลาดไอยาลาเดินทางสะดวกสบายมากๆตรงนี้ซื้อไว้ปล่อยเช่าก็คุ้มนะเพราะว่าคนเช่ามีเยอะมากๆเลยค่ะ ขึ้นมาชั้นสองนะคะทุกคนจะมีห้องน้ำหนึ่งห้องค่ะ นี่คือทางขึ้นชั้นสามเดี๋ยวพาไปเนาะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนเดี๋ยวเราไปตรงนี้ก่อนดีกว่า ห้องนอนตรงนี้ถือว่าเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ มีประตูมีหน้าต่างมีเหล็กดัดทั้งหมดพร้อมสีสันภายในบ้านถือว่าพร้อมอยู่เลยนะทุกคนดูเพดาน เก็บสีเรียบร้อยตรงนี้เป็นทางที่โอเดินเข้ามา เฟอร์นิเจอร์ก็ให้หมดเลยนะที่เห็นอยู่มีอะไรก็เจ้าของให้ทุกอย่างเลย ชั้นสองจะมีระเบียงกว้างๆสามารถต่อเติมทำเป็นห้อง พระห้องแต่งตัวเพิ่มเติมได้เดี๋ยวเราจะไปดูกันเนาะ นี่เลยค่ะ นี่พอเราเปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้ พื้นเทอเรสระเบียงตรงนี้นะคะ มีการปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อย ซ้ายขวาก็ ติดลูกกรงไว้ กันระหว่างเพื่อนบ้านเนาะซ้ายขวาเราจะได้แบบว่ามีความเป็นส่วนตัวส่วนตัวของเรานะคะ พอเราเดินออกมาตรงเทอเรสระเบียงนี้นะคะ เราก็จะมองเห็นเพื่อนบ้านทั้งหมด นี่เลยค่ะ อ่า หมู่บ้านโฮมเพลสนะคะ หมู่บ้านโฮมเพลสเลยไปนิดนึงก็คือจะเป็นตลาด ตอนนี้โอยืนอยู่ที่ ชั้นสองเนาะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นสามก็อยู่ตรงนี้นะคะ บ้านของเราจะเป็นสีเขียวนะคะ เขียวเหนียวซับนะคะ เหนียวไม่เหนียวทุกคนรีบมาดูเลยค่ะ นี่ค่ะ เหล็กดัดเรียบร้อยตรงนี้นะคะ ติดไว้เก็บสีเก็บอะไรทั้งหมดคือทุกคนอยู่ได้เลยอะค่ะ ราคานี้เป็นราคาที่ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ห่างจากถนนหมายเลขสามสองหนึ่งสี่เนี่ยแค่สองร้อยเก้าสิบเมตรเองนะห่างจากถนนพหลโยธินเข้ามาตรงนี้ ห้าจุดสี่ กิโลเมตรค่ะหนึ่งห้องนอนนะคะผ่านไปค่ะ จะมีอีกหนึ่งห้องนอนตรงนี้ ก่อนที่เราจะเข้าไปเราดูตรงนี้ก่อนห้องน้ำค่ะ นี่ ห้องน้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่เลยค่ะ หน้าต่างนะคะฝ้าเพดานก็จะเป็นประมาณนี้ ทุกคนบ้านเพิ่งทำความสะอาดเสร็จนะประมาณอาทิตย์หนึ่ง นกก็เข้ามาทำรังอีกแล้วนี่ดูดิ ห้องน้ำสะอาดสะอ้านนะคะทำความสะอาดกระเบื้องสวยงามทุกอย่างเรียบร้อยสีสันเจ้าของเก็บหมดแล้วพร้อมอยู่ได้เลยค่ะ นี่ พื้นเป็นกระเบื้องแบบนี้นะคะปูไว้เรียบร้อยพื้นชั้นสองเป็นแกรนิโต้ทั้งหมดเลยค่ะห้องนอนอันนี้โอพาดูแล้วเนาะต่อไปเราจะเข้าห้องนอนที่สองค่ะ ฮันนันนี่ ถือว่าเป็นบ้านแบบเกือบใหม่เลยแหละทุกคนบ้านมือสองที่สภาพไม่ต้องทำอะไรพร้อมเข้ามาอยู่ได้เลยราคาเพียงหนึ่งล้านเก้าแสนบาทโฉนดคุดแดงเนื้อที่ตามโฉนดยี่สิบเอ็ดตารางวานะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอน เท่ากับชั้นสองเราจะมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำจริงๆปล่อยเช่าเดือนละสักประมาณเอาแบบถูกๆเลยนะ เจ็ดแปดพันก็น่าจะได้ ซื้อไว้เพื่อเป็นการลงทุนก็เหมาะนะทุกคน สถานีต่อไปเราจะไปชั้นสามกันค่ะชั้นสามก็จะขึ้นบันไดแบบนี้นะคะทุกคนนี่ อ่า บันไดก็จะเป็นไม้ชานพักก็จะเป็นไม้ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ แบบนี้เลยค่ะ หมู่บ้านคลองหลวงโฮมเพลสนะคะที่นี่ มีตู้กั้นอยู่ตรงนี้พอดีเลยอาจจะมืดนิดนึงเรายังไม่ได้เปิดไฟด้วยนะคะ เปิดไฟแล้ว สว่างแล้วจ้า นี่เลย พื้นปูด้วยกระเบื้องแกรนิโต้ที่นี่นะคะ ชั้นสามก็จะมีสองห้องนอนเช่นกัน ห้องนอนเล็กด้านหลังนะคะ สีสันสวยงาม เจ้าของตกแต่งไปเยอะมากนะคะทุกคน ตรงนี้ถือว่าราคานี้คุ้มค่านะ ตอนนี้ลดแบบจุกๆเลย จากสองล้านห้าแสนบาททุกคน ลดไปตั้งหกแสนไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ เป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ เหลือหนึ่งล้านเก้าแสนบาทยังรวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลย อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำชั้นสามค่ะทุกคน บ้านที่ไหนก็ตามนะ ถ้าไม่มีคนอยู่เนี่ย พี่นกพิราบนี่เขาก็จะมาครอบครองเป็นเจ้าของทันทีเลย ซึ่งตอนนี้ก็มาอีกแล้วนะ นี่เลยค่ะ ห้องน้ำก็ทั่วไปเนาะ มีกระจกสองหน้าที่วางของชักโครกอ่างอาบน้ำมีทุกห้องนะคะ มีที่แขวนผ้า พื้นปูด้วยกระเบื้อง ต่อไปเราจะไปชมห้องนอนกันค่ะทุกคนค่ะนี่ บ้านทาวน์เฮาส์สามชั้น พื้นที่ตามโฉนด ยี่สิบเอ็ด ตารางวา ห้องนอนใหญ่เหมือนกัน นี่เลยค่ะ ชั้นสองกับชั้นสามจะคล้ายๆกัน แต่ว่าชั้นสามเทอเรสระเบียงจะเล็กกว่า ที่นี่เขาต่อเติมไว้ทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน พร้อมอยู่ได้เลย เจ้าของจำเป็นเร่งรีบด่วนนะคะ ยอมขาดทุนนะที่ขายราคานี้ แต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อจะได้ไปต่อ เจ้าของก็เลยตัดสินใจในราคาหนึ่งล้านเก้าแสนบาท เอาแบบจบทีเดียวเลยนะ นี่ชั้นสามจะมีเทอเรสระเบียงนะคะ แต่ว่าจะเล็กกว่าชั้นสอง แต่ก็สามารถออกมานะคะสูดอากาศได้ เพื่อนบ้านล้อมรอบนะคะ บรรยากาศก็จะเป็นเหมือนชุมชน เพราะว่าใกล้ตลาดไทยเนี่ยเดินออกไปนิดนึงไม่ถึงกิโลนะคะ จะมีแมคโคร มีโลตัส มีตลาดอัยยาลาอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงเทอเรสใหญ่ๆชั้นสอง สามารถต่อเติมได้นะ เป็นห้องเป็นบ้านเป็นห้องรับแขกห้องนั่งเล่น หรือว่าจะเป็นห้องพระแต่งตัวห้องแต่งตัวได้หมดเลย เลยไปจากตรงเนี้ยเนี่ยสุดตลาดก็จะสุดตึกตรงนี้ก็จะเป็นตลาดนะคะนี่ โอเคค่ะ ทุกคนค่ะสรุปให้เลยเนาะบ้านหลังนี้นะคะจากราคาสองล้านห้าแสนบาท ตอนนี้เจ้าของต้องการขายแบบด่วน ลดเหลือ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท รวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเหมือนเดิมนะคะ ทั้งหมดตรงนี้นะคะจะมีตั้ง สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถงชั้นล่างใหญ่ๆ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง พื้นที่ใช้สอยด้านหลัง สอง เทอร์เรส ชั้นสอง และชั้นสาม พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่นะคะที่ตำบลคลองสอง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ราคานี้เรารวมค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลยทุกคน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย โดยรวมของการพาชมบ้านหลังนี้ก็ประมาณตามนี้เลยนะคะทุกคน ท่านใดสนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับบ้านสวยๆ ราคาถูกๆ แบบนี้อีก สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ